สวัสดีค่ะ โอ้ยคือหน้าสาวเนาะมองแต่ได้ตื่นมาก็ได้ สวัสดีแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้องตอนนี้คือหายขาดแล้วนะคะ หายขาดแล้ว เศร้าไข่เลยเด้อพี่น้องเด้อเศร้าไข่แล้วค่ะคุณแม่ๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจและขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้คือสาวเอื้อยก็หายแล้วเด้อ หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ว่าหน้าตายัง <laughs> ยังเศร้ายังมองอยู่เนาะ เอารถไอ้ดำติ อันนี้ก็มีรถด้วย วันนี้ก็ผัวมาแล้วค่ะพี่น้องมาแต่เช้าเลย ตอนนี้ผัวลงไปบึงงัวพี่น้องไอ้หำแหล่นะคะ สามี สามีใหญ่ กับไอ้ดำไปฝากงัวคุณอาก็ ขึ้นไป อันบ้านพ่อใหญ่ เพิ่น มื้อนี้กับผูกแขนลานซ้ายแต่บ่ได้ไปพี่น้อง อันลูกน้องแคทนะคะ อันน้องชิตตี้ <laughs> ซื้อก็ได้นะ วันนี้เซอร์กับมาซักเครื่องพี่น้อง บ่ได้ซักหลายมื้อตั้งแต่เฮา เป็นไข้นะคะ เริ่มเป็นไข้มาก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย เสื้อผ้าก็ของคุณย่าก็ยังไม่ทันเอาไปให้เลยนะคะของแม่ย่าของแม่น้องโอมก็ ยังบ่ได้อัน เอาไปให้เพิ่นเลยพี่น้อง เครื่องเป็นผ้าถุงแล้วก็แพรเนาะ แล้วก็มี เสื้อของน้องๆนางด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำคลิปนางก็เลย ยังไม่ได้ เอากลับบ้านนะคะ ส่วน เครื่องของนางเนาะ อันเครื่องใส่ของนางเครื่องนุ่งนะพี่น้องนางก็เอาเมื่อนำแน่แล้ว เป็นกางเกงเป็นเสื้อบางตัวนางก็เอากลับไปแล้ว แต่ว่าบางตัว ยังไม่ได้เอากลับนะคะ จะเออจะซักก่อนนู่นแช่ไว้สองกะละมัง <laughs> แช่ไว้สองกะละมังพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องคือฝนจะตกอยู่นะมีก็ได้ แต่ว่ามีแดดนิดนึง ก็ยังบ่ได้แบบว่ายังซึมๆอยู่พี่น้องแต่ก็คิดว่าหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อืม เป็นจั่งใดเนาะหน้ามอง มองกว่าเก่าบ่ มองใช่ไหมคะคุณแม่คะ มองมากเนาะ รู้สึกว่าตัวเองจะหมองคล้ำนะคะ เพราะว่า โทรมไปสองวันเนาะ อืม แต่ก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ หายแล้ว ตอนนี้คือ หายแล้วพี่น้องเศร้าแล้ว แล้วก็จะได้เห็นคลิปสาวเอื้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ยังก็ต้องขอขอบคุณคุณอาบอย คุณอาเทน คุณอาดำ แล้วก็น้องสาวหลาเคยหลา และทุกคนในบ้านสีเขียวนี่แหละเนาะ ที่ช่วยดูแล แล้วก็เอาใจใส่สาวเอื้อยนะคะ เวลาเจ็บเป็นเจ็บไข้บ่ว่าเป็นผู้ใดพี่น้อง บ่ว่าสาวเอื้อยเป็นหรือไผเป็นก็แบบ คนในเฮือนเพิ่นจะแบบดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาคอยให้กำลังใจมาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็คอยปลอบใจคอยให้กำลังใจทุกๆคน แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวเอื้อยนะคะ ตอนนี้คือหายขาดแล้วจ้า เราจะไปซักเครื่องก่อนพี่น้อง อันส่วน สองเซียวเป็นบอกเป็นไรงัวอยู่ ก็จะมาซักเครื่องก่อนนะคะ เครื่องกับซองกะละมังเอ้ยเมื่อยดิ เพิ่งตุกแต่ไข่มาซักเครื่องบัดนี้ ตายตายตาย นี่แหละครับพี่น้องขาเครื่องเท่ากับสองกะละมังนี่เนี่ย อันนี้ถ้าเครื่องสามีแล้วก็เครื่องภริยานะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นเสื้อขาวเนาะสีขาวแล้วก็มีสีดำด้วยตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องสีนะคะ จะแยกเพราะว่าสีขาวนั้นตัวนี้มันจะมีสีปุ่นแล้วจะมันมันดูดเนาะเพราะสีขาวมันสามารถ อันดูดสียังเข้าไปก็ได้นะพี่น้องเนาะอย่างเป็นสีผสมมันสีไม่สวยนะคะ ก็สิหาแนวมานั่งก่อนพี่น้อง ก็จะซักเครื่องก่อนพี่น้องจ้าขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตอนนี้คุณอาก็จะมาแต่ใส่อา
ผูกแขน เขาตามหาสู
อ่ะ หนูฝากไปน้ำบาวต้าอยู่ อืมหนูฝากแสนหนึ่ง
จ่อยเลย
จ่อยพวกหูดิ
บ่มีรถขับลงมา
ไอ้ดาไปปลูกหนู บาวต้าจะไปผูกแขนแล้วฝากก่อน บาวต้าไปผูกแขนมาฝากบอหนูก็เลยฝากไปแสนหนึ่ง
นมเจียวในถุงไปนำเอา ตื่นรถ
ซักเครื่องครับพี่น้องค่ะ หลังจากเป็นไข้รายวันนะคะ บางคนก็บอกว่าแพ้ยาอันแพ้ยาอันย้อมผมหรือเปล่าบ่พี่น้องบ่แม่น บ่แม่นแพ้ยาย้อมผมนะคะ คือแบบย้อมย้อมผมนะย้อมตลอดเพราะว่า ย้อมให้อาเทนด้วยย้อมให้อาดำด้วยนะคะเพราะว่าหลายครั้งแล้วนะคะแต่ สีมันก็กินเดียวกันเนาะ สีแต่ละสีเพราะว่าใส่แทมเบอรีน่านะคะเอาไปได้โปรโมทเนาะ ใช้แทมเบอรีน่านะคะ แต่แบบเมื่อหน้านั้น คือว่าอะไรไปย้อมผมให้ อีเพื่อน ก็ไปเปรียบมันทั้งไม่เพื่อนนะไปเหยียบเพื่อน ก็บ่ได้เจตนาเนาะแล้วก็ พอดีจอยก็ใส่สองกองนะปกติไม่เคยใส่สองกองเนาะใส่กล่องเดียวก็ท่วม ท่วมหัวแล้ว ก็เลยใส่สองกองไป ก็เลยด่ามันมันคือสายลายกอกแต่อีห่ามึงประมาณนี้แหละ ก็บ่ฮู้ว่านิติเนี่ยไปเหยียบหัวเพิ่นนะพี่น้องก็นี่ก็บ่ได้ลบหลู่เด้อขอโทษขออภัย ขอโทษเจ้าที่เจ้าทางด้วยเด้อ เพราะว่าบ่ฮู้ฮู้เท่าบ่ถึงการนะพี่น้อง อีกอย่างเราก็เพิ่งมาตั้งแต่เหนือเนาะเพิ่นก็จำบ่ได้แน่เนาะอืมไผเป็นไผเนาะ บางคนก็บอกว่าอิหยังบุ อืมเป็นโควิดเป็นอะไรเนาะ บ่ได้เป็นทั้งสองนั่นแหละพี่น้องบ่ได้เป็นเบิดทุกอย่าง ไข้ธรรมดา แต่ว่าน้องสาวน้องสาวหลาโทรมาบอกว่า ไข้อาการไข้นะธรรมดาปกตินะคะ แต่ว่ามีแนวซ้ำนะนะก็คือเรื่องนั้นแหละก็หลังจากแต่งขันขอขมาปุ๊บพี่น้อง ในตัวกระเบาแหว่งเลย เหมือนแบบว่ายกก้อนเสายกอันหนักๆออกจากห่างกายนะพี่น้องเคยบอกเคยเคยแบบ แบกของหนักๆแหละแบกจนแบบทนบ่ไหวเลยก็ยกออกนะพี่น้องประมาณนั้นแหละ อันทุกคนก็สิเคยอยู่เนาะ กระเบาแหว่งหายใจโล่งเลยบัดนี้ก็ได้ สรุป เมื่อวานนี้ก็โอเคดีขึ้นมากเลยก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้เต็มร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวไปแดนได้แล้ว <laughs> เรื่องผู้ชายก็กลับมาแล้ว <laughs> อย่าเป็นเคี้ยวเนาะ <laughs> ไม่มีใครเคี้ยวถ้าสาวเอื้อยหรอกค่ะ ตะแหล่ด้วย นี่แหละค่ะแบบ บ่เคยเป็นแบบห้ากะห้ากออกเหลืองเหลือง ปกติเนาะกินน้ำลงไปเนาะกินน้ำใสๆเนาะมันก็สิออกมาแบบเป็นน้ำใช่ไหมเป็นน้ำใสๆน้ำดื่มน้ำสีอะไรก็สีนั้นแหละเนาะ แต่นี่มันเป็นสีเหลืองหมดแบบดื่มนม ไวตามิลเข้าไปก็แบบออกมาเป็นสีเหลืองหมด อ่าก็แปลกใจอยู่นะว่าเป็นยังไงถึงเป็นอย่างนั้น แต่ พอ วันนั้นนะคะคืนที่สองเนาะ นอนอยู่กับออกห้อนออกล้นคุณอาก็เลยบอกว่าไปเมื่อพามึงเมื่อเฮือนกู กูจะพามึงกลับบ้านว่าสัน กลับไปปุ๊บนี่แม่ก็เลยว่า บ่แม่นน้ำ <laughs> ปกติที่บ้านก็มีเรื่องอยู่นะคะคุณพ่อออกจากบ้าน มีเรื่องตลอดนั่นแหละพี่น้องบางคนก็บอกว่าครอบครัวสวยอบอุ่นที่จริงก็ ไม่ได้อบอุ่นนะคะ คุณพ่อก็ออกจากบ้านไปอยู่กับน้องชายแล้วคุณพ่อกับแม่ทะเลาะกันตลอดประมาณนี้
เริ่มสาวพอแล้วช่วงนี้ครับ
เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทะเลาะนะคะ อะไรคะ
สบายดีป่ะลูก
สามี
บักดำอะ
ไอ้ด่านจะเห็นว่ากี่ข่าว
ฮะ
จะเห็นว่ากี่ข่าวบ่หลายบ่หันน่ะ
บ่แม่นเด้อจ้า
สิมาว่าวเด้อจะอดกินข้าวเลยมานี่นะ
เอาเอา
เอากับพวกเมียยังอยู่เนาะ
ได้แล้วเนาะ
พวกมันสิไปนำเมีย มันสิไปปลาเมีย
พี่ฮากสามีคะจะจะถีบคอยเตะ
เออมันสิถิ่มเมียบ่ ไปเลี้ยงง่วงก็ให้ง่วง
จะติทีมคอยไว้วะ
อย่าเอานะเมียแล้วไปกันแล้วนี่นะ เสื้อส่งเมียบริษัทนี่อย่าบอก
ผมมีแล้ว
เอา
มีแต่แต่กางเกงกันกางเกงเอวลอยได้ใส่วะ
โอ้ย
ขายาวข่อยอยู่ใส่วะ บ่เห็นขายาวข่อยเลยบอก กางเกงขายาวข่อยอยู่ใส่
บ่ บ่แม่นที่เทิงว่ามีใส่แอว
จากไผนุ่งมื้อนั้นเอามาคือเอามาเดี๋ยวนี้เด้อ
เฮาอยู่เทิงนั่นแหละ
มื้อนั้นของไอ้อามแหละเอามามื้อนั้นแล้วนุ่งของข่อยไปบ่
สิแม่น
สามีคะจะนุ่งของเมียไปบ่มื้อนั้นน่ะสิมีเสียมาคืนนะสิซักเลยดิ
อะไรมีตัวมีใส่แอวแหละเขาว่าแล้ว
เขาว่าอยู่
น่ะ
ขายาวข่อย
โทรหาหมอแต่แม่ดำ
ขายาวข่อยหายไปใส่
โอ้หยัง
เจนขายาวข่อยอยู่
มามีไปย่องมาทันได้มา
บ่แม่นตัวนั้นเบิ่งน่ะบ่แม่นดอก
ของเฮาตัวนี้
ถือมามื้อนั้น ขายาวข่อยหายไปใส่วะ
จากสิ ฮะ มอส จะตีบักมอสแต่วะ
เจ้าสิไปกันจักโมงสิพาไปเล่นสวนน้ำค่ะพี่น้องคะ
จะจิไปบ่
จะไปบ่
มาให้ก่อนแม่ ส่งข้าสั่นก็ยังดี
ส่งก็ได้ขอยซากเบิดทุกตนทุกตู่
มอง
อันเกย บ่ได้ใส่
สามีเจ้าโอ๊ตรู้เจ้า มีข้าวสารตัวหนึ่งนะนุ่งมันขับโพดบดขนาดดอก
ไม่ใส่
แถวนั้นแหละคนหามึงรุด นุ่งขายาวตีไปมีกางเกงวอร์มหลายตู่อยู่ กางเกงวอร์มหลายตัวอยู่นุ่งไปเลย
ไปกับ ไปกับผู้สาวโสดนะโสดละสามสิบ ชุดละห้าสิบ
สามีกับบ่มีเครื่องนุ่งวันคานน่ะสิไปตลาดปันโดซื้อเครื่องสามีนุ่งเนาะ
ไก่ลีนี่แหละ
นี่มีตัวงาม
ไปถึงเสื้อชุดสามสิบ
กางเกงแบบนี้นานางอยากได้นะคะแต่นางไม่มีเงินนะคะสเวยโกมีแต่ว่าซื้อให้นางนะคะ
โคตรเท่ สั่งได้บ่นี่
นี่
สั่งออนไลน์
บริสร้างได้นี่ซื้ออยู่ห้างเลย
เจ๊
กางเกงอันนี้ราคาราคาตอนนี้ราคาสี่ร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนอาจจะสามร้อยห้าสิบใช่ไหมสามร้อยห้าสิบแล้วคือสามร้อยแปดสิบ ตอนนี้สี่ร้อยแล้ว จะซื้อให้นางใส่
แล้วจะจริงเด้
เดี๋ยวนี้ก็อยากทำพาสปอร์ตด้วยแล้วก็
เอาเลย
อยากจะซื้อกางเกงให้ผัว
ขีดที่ใจว่าจะจริงสิหาย
ก็ไม่มีตังค์
ถึงว่า
ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะ
มาให้เลย
ขอบคุณค่ะ โปรโมททัวร์อีกแล้วบัดนี้ปัจจุบันเนาะ หาเงินอีกแล้วหลังจากเต้าไข่ปฏิหาเงินอีกแล้วโมเม่นะคะพี่น้องเนาะค่ะ ตอนนี้คนที่ขยันนะคะ ขยันเอาการงานสะอาดนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างเลย การสิซื้อให้นางอยู่จักโตหนึ่งกับเสื้อสวยๆให้นางใส่นะคะ ว่าพอไปน้ำหมู่น้ำคู่ก็บ่ได้อายหมู่อายคู่หั้นนะพี่น้องเนาะ เราก็จะซื้อให้นะคะ เพื่อแม่แต่ว่าตัวนี้จะไม่ให้นะคะเพราะว่า เป็นเงินของพี่ใหญ่ใจดีซื้อให้แล้วนะคะตัวนี้ เสียใจเอา จะซื้อตัวใหม่ให้นะคะ เจ้ากวางหัวใจเลยพี่น้องตอนนั้นนะ เรื่องคุณพ่อกับคุณแม่นะ
ก่อนแป๊บนึงดิ
นี่แหละครับพี่น้อง
ไม่เห็นน่ะ
ครอบครัวก็ไม่ได้อยู่ดีมีสุขขนาดนั้นนะคะแต่ก็พออุ่นอยู่ ตอนนี้คุณแม่ก็อยู่กับน้องสาวสองคนอยู่ที่นานะ
ไม่เห็น
เห็นอย่าง กางเกงในกระเป๋าบักหลายๆตู่เบิดแล้วตีกางเกงขายาวกางเกงว่อมกางเกงย่างกระนุ่งกระโหลด
บอกให้หนุ่มส่งข้าวสารไป
โอ้ยจะแม่นเด้
ไม่เห็นได้
จะแม่นหลายเรื่องในผัวข่อยจะกระปั้นเอานุ่งขายาวนั่นแหละไป ขาสั้นก็หานุ่งกางเกงบอลนั่น
เอา
ปั้นแห้งนะเด้น่ะ เฮากินในเจ้าจะทิ้งให้เฮาแต่แค่
ปั่นเร็วๆหน่อยเด้อ
พวกมึงนี่
ปั่นเร็วๆหน่อย
หนูจะบอกเลยว่านางเล่นเกม <laughs> นางเล่นเกม
งัวกินเบิดไปครึ่งให้
นางไม่ได้ดูงัว
ติวติว
ติ้วด้วยสาวอ่ะ
บ่บ่ได้เล่น
นางเล่นเกมนางนางเล่นเกมอยู่
บ่ได้เล่นนะ
แม่นบอกไอ้ดาวจะสารภาพมาดีๆจะสารภาพมาดีๆ
บ่ได้เล่นนะ บ่ได้เล่นค่ะลงไปกับ นั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่จ้า
โอ้ยไอ้ดาว
นะเอาปวดนะ
นางเล่นเกมน้องนางเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้ดูงูจ้ะ
แล้วทิ้งใส่วิ่งมึงมาใส่กู
ขอขายนางหน่อยนิดนึง อย่าดราม่านะคะ นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอตัวซักผ้าก่อนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ
อ่ะมึงจะบอก
ครอบครัวบ้านสีเขียวทุกคนด้วยนะคะ
นี่ก็เปิ้งสะดอกกันเนี่ย
มาซักเครื่องซักของไปก่อนนะครับ
ไปเล่นวงไฟ
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะซักเครื่องยังไม่แล้วยังไม่ได้เครื่องกระมังเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีบักดำปีใหม่
ขอตัวไปซักผ้าก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ